คู่รักสุดเซอร์ไพรส์ไม่คิดว่าอั้มพัชราภาซุปตาร์คนดังจะมาร่วมงานแต่งเล็กๆ เรียกว่าเริ่มต้นชีวิตคู่กันเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับคู่ของนักแสดงสาวตู่จารุศิริและสามีบีนรินทร์ที่ล่าสุดทั้งสองได้ควงคู่กันออกมาเปิดใจในวันแต่งงานผ่านรายการคุยแซ่บโชว์ซึ่งบางช่วงในรายการทั้งสองยังเผยโมเมนต์สุดประทับใจที่สาวอั้มพัชราภาซุปตาสาวคนดังมาร่วมงานด้วยทำเอาแขกในงานต่างพากันตื่นเต้นและดีใจสุดๆในงานมีซุปตาเบอร์ใหญ่มาในงานตู่คุณอั้มพัชราภาค่ะบรรยากาศในงานตั้งแต่แรกเราเล่นละครกับอั้มเรื่องล่าสุดคือลมพัดผ่านดาวตอนนั้นอั้มรู้ข่าวแล้วว่าเมื่อปีที่แล้วเราขอผู้ชายแต่งงานอั้มเจอหน้าเราก็แซวเธอขอผู้ชายแต่งงานหรอยินดีด้วยนะเราก็บอกว่าถ้าเราแต่งเชิญมางานด้วยนะเพื่อเป็นเกียรติให้กับเราเขาก็บอกว่าได้แต่ณตอนนั้นเราก็ไม่มั่นใจว่าเพื่อนจะมาได้ไหมเพราะงานเขาก็เยอะแล้วใกล้ๆวันเกิดของอั้มด้วยล่วงหน้าสักเดือนนึงเลย inbox ไปหาใน IG ว่าเราส่งการ์ดมาให้นะยังไงเรียนเชิญอั้มด้วยสักชั่วโมงหนึ่งก็ได้ตอบมาว่าได้เลยปรากฏว่าน้องอีกคนที่เป็นเพื่อนสนิทของอั้มก็คุยกันว่าอั้มมาจริงหรือเปล่าเราจะได้เตรียมต้อนรับเขาก็บอกว่าอั้มมาแน่ตอนที่เขาตอบว่าจะมาตู่ก็ดีใจไม่คิดว่าอั้มจะมางานเล็กๆของเรามันพูดไม่ถูกเราสนิทกันตอนเล่นเพลิงพระนางเขาอวยพรว่าขอให้รักกันนานๆมีเวลาคุยกันนิดหน่อยค่ะ สามีรู้ไหมที่อั้มจะมางานบีพอรู้ก็ตื่นเต้นและดีใจที่เขาเสียสละเวลามาร่วมแสดงความยินดีผมไม่ค่อยได้คุยอะไรกับเขาไม่เคยเจอกันมาก่อนนี่เป็นครั้งแรกตื่นเต้นกว่างานแต่งคือได้เจอคุณอั้มพัชราภาตู่ใช่ถึงขนาดช่างภาพยืนถ่ายรูปตรง backdrop ว่าเจ้าสาวเหงาแล้วเพราะอั้มมาทุกคนก็ไปทางโน้นหมดเลยเขาก็แซวกันเล่นๆ